มีหลายคนให้แม่บ้านทำเมนูจากเต้าหู้เยอะๆ จัดให้เลย ยำเต้าหู้ น้ำราดแบบยำปลาดุกฟู สูตรนี้จัดแบบแซ่บๆกันไปเลยค่ะ ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เตรียมเต้าหู้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 แผ่น เต้าหู้ที่เราผัดถั่วงอกนี่แหละค่ะ นำมาหั่น หั่นแบบนี้เลย ตัดเป็นชิ้นๆพอคำค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป เสร็จแล้วนำมาทอดในน้ำมันร้อน ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ทอดพอให้เหลือง กลับด้าน ถ้าบางคนชอบแบบนิ่มๆ ก็ใช้แค่จี่ๆเอาให้เหลืองๆพอค่ะ ไม่ต้องทอด เนี่ยค่ะ สุกเรียบร้อย ตักขึ้น พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำยำกันค่ะ ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ ตามด้วยน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาแต่ละบ้านเค็มไม่เท่ากันต้องระวังนะคะ น้ำมะขามเปียก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเปิดไฟค่ะ เปิดไฟแล้วก็คน คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายดี เนี่ยค่ะ พอเขาละลายดี เราอาจจะชิมก่อนก็ได้ค่ะ อาจจะปรับเพิ่มตามชอบได้ เนี่ยค่ะ พอเขาเดือดละลายดีก็ปล่อยสักพักหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้ปิดไฟเลยค่ะ มะม่วงเปรี้ยว ครึ่งลูกค่ะ นำมาฝานแบบนี้ เสร็จแล้วหั่นเป็นเส้นๆ หรือใครจะซอยก็ได้สับซอยได้เลย คึ่นช่าย 2 ต้นค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ นำมาหั่น หอมแขกครึ่งหัวค่ะ หรือใครจะใช้เป็นหอมแดงก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยนะคะ พริกขี้หนูค่ะ 3 เม็ด ซอยค่ะ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มได้ค่ะ เรามาจัดจานค่ะ วางผักกาดหอม ผักสลัด เต้าหู้ที่เราทอด โรยด้วยมะม่วงซอยค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยหอมแขก หอมแดงซอย จัดไปค่ะ พริกขี้หนูซอยค่ะ ชอบเผ็ดเพิ่มได้ค่ะ ตามด้วยน้ำยำ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แซ่บๆเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยเข้มข้น โรยด้วยคึ่นช่ายหั่นค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยถั่วลิสงค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ จัดแต่งด้วยพริกทอดค่ะ พริกทอดหอมๆ น่ากินสุดๆค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูค่ะ นี่ค่ะ เปลี่ยนจากปลาดุกฟูเป็นเต้าหู้ค่ะ กลืนน้ำลายเลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เต้าหู้ทอดเข้ากับน้ำยำแซ่บๆ เครื่องยำแน่นๆกันเลยค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า ขอบคุณมากๆค่ะ